มาต่อกันที่ความแซ่บนะคะ เกินต้านไม่มีใครต้านอยู่แล้วสำหรับคนนี้นะคะ ใหม่ดาวิกาค่ะ หยิบจับอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมาตกแต่งก็ดูแซ่บดูแบบเซ็กซี่ไปหมดนะคะ ล่าสุดนี่ช่วงนี้เขาก็กำลังฮิต วาย ทู เค วาย ทู เค ก็จะเป็นแบบอะไรเอวต่ำๆเสื้อตัวเล็กๆนะคะ
อ่า
เสื้อครอปเอวลอย โชว์แบบช่วงสะดือช่วงเอว
เออ
ซึ่งคนนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะไม่ต้องเขมวพุงแต่อย่างใด
อืม
กางเกงจะเอวต่ำเบอร์ไหนก็คือเอาอยู่มากๆนะคะมากับสีสันแบบเสื้อแบบมีสีมีสันนิดนึงนะคะ
ครับ
กับแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
สองคืบเหรอเขาเรียกว่าอะไรเอวอ่ะเขาจะมีแบบที่พูดกันอยู่แบบ
หุ่น
เอ สอง เอ สี่ อะไรอย่างเงี้ยดิฉันได้ไหม
โอ้ เอวเอวนางเท่าไหร่เนี่ยเธอ ยี่สิบได้ไหม
<laughs> อุ้ย
เอวยี่สิบได้ไหม
แต่นางบอกนางเป็นคนโครงกระดูกใหญ่
เออ
ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเออแต่ว่าเราดูแบบนี้เราก็อาจจะดูแบบเฮ้ยเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโครงเป็นคนโครงใหญ่กระดูกใหญ่แล้วก็เป็นคนสูงไงมันก็อาจจะแบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้แบบเล็กขนาดนั้นนะคะแต่พอเราดูแบบนี้เราก็รู้สึกอิจฉาโดยที่กินอะไรบ้างไหมบางคนก็ถามว่าเออกินอะไรแล้วพุงป่องบ้างหรือเปล่า
อืม ตัวเล็กมากเลยอ่ะ เออ
เนาะกินแล้วมันไปเก็บไว้ตรงไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรื่องของแฟชั่นของใหม่ดาวิกาเนี่ยนะคะไปตามกดไลค์กันรัวๆได้เลยใน Instagram เพราะว่าน้องก็จะมีแบบแฟชั่นเซ็ตมาให้เราได้ชมอัปเดตความแซ่บอยู่ตลอดเวลานะคะไม่รู้ว่าแต่ละเซตเนี่ยลุงว่ายังไง
เออ
ลุงเต๋อนะ <laughs> อย่าคิดเป็นลุงอื่นนะลุงมาเม้นไหมลุงแบบแอบแซวน้องบ้างหรือเปล่านะคะ
อืม สวยเนาะ
สวย
เดี๋ยวนี้กำลังมาอินเทรนด์
โชว์เนี่ยช่วงนี้อะ
เออมัน
เราก็ทำได้แต่เราต้องแบบคำแมวไง
เหมือนมันย้อนไปแบบแฟชั่นมันย้อนกลับไปในยุคแบบเก้าสิบเนาะเสื้อ่แบบเอวลอยขึ้นมา
ใช ตอนเราเป็นเด็ก เออช่วงช่วงแบบเอ่ออะไรนะลัฟฟี่แนนซี
เอ่อ
เอ่อน้องไม่ทันอีกน้องทำหน้างงนะคะ
แบบยุคแบบไทอัมคิงดอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออไทอัมคิงดอมอะไรอย่างเงี้ยยุคนั้นกำลังมานะเผื่อใครที่แบบเอออยากจะลองจะหยิบจับเสื้อผ้าที่มีอยู่หรือว่าคุณของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ได้เลยนะคะมาอัปเดตแฟชั่นกัน
แล้วเดี๋ยวนี้นะผู้ชายเขาก็ใส่นะเธอแบบเอวลอยอ่ะเห็นไหม
ใช่โอ้ มี
เออผู้ชายมีนะมีใส่นะ
ก็ที่ ก่อนหน้านั้นไงใครอะเอามาใส่อะ
เออพีพีไหม
เออเอาเออพีพีกฤษฏ์อย่างเงี้ย
พีพีกฤษฏ์เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มาใส่เสื้อผ้าแนวนี้เยอะ
แล้ว พีพีบิลกินที่ไปขึ้นเวทีญี่ปุ่นอะ
โอ้
ถูเสียงกรี๊ดแบบ
เหมือนในนี่เลยโทรเหมือนชีวิตจริงเขาเลยนะ
อ่า
เหมือนตอนที่เขาเล่นซีรีส์ใช่ไหมเหมือนเขาถอดเรื่องราวชีวิตจริงของสองคนนี้เนี่ยแล้วมาทำเป็นเรื่องราวจริงๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
เหมือนเป็นชีวิตของเขาเลยอ่ะจากซีรีส์เรื่องนี้
หลุดออกมาจากซีรีส์แล้วมาเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วแฟนคลับกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วแฟชั่นแต่ละชุดของนางก็คือ
เออ
เอาอยู่ทุกเม็ด
ที่นางใส่แบบเหมือนแบบ คอเซ็ตอะเนาะสวยจังเลยคอเซ็ตสีเนื้อ
ไปลองไปลองซ้อมเลย
เออฉันจะรัดได้ไหมเนื้อฉันจะปิ้นออกมา
<laughs> ก็เขามีคือเขามีที่เขาทำคู่กันไงใน TikTok อ่ะคือพีพีใส่อ่ะเป็นคอเซ็ตใช่ปะแต่เราใส่อ่ะเป็นแบบที่รัดพุงโอนามิ
เออ เออ ใช่ที่เราแบบเหมือนดามหลังอะ ที่เขาเอามาแบบ battle กันอะภาพสองภาพอะ
เป็นที่แบบไว้ยกของอะเหรอ
เออ
โถเอาเถอะคุณผู้ชม cover กันได้นะคะแฟชั่นไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะหยิบจับ match ได้เลยนะคะ